เรามาดูกระจกข้างนะคะ ตัวนี้เป็นกระจกข้าง กระจกมองข้างของ ที เอฟ อาร์ นะคะ ที เอฟ อาร์ ตัวใหม่นะคะ อ่า ตัวนี้จะเป็นข้างขวา น่าจะเป็น Dragon Eye นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ที เอฟ อาร์ จะมีตัวใหม่กับตัวเก่าค่ะ ต่างกันที่หู เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวเรามาดูรีวิวดูกันนะคะ นี่ยังอยู่ใน ซีลอยู่นะคะ เดี๋ยวเราแกะดูเลย นี่นะคะ มีรูสองรูค่ะ สามรูนะคะ มีรูสามรู รูประมาณเดี๋ยวนะ ห้าจุดห้า มิลนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ทั้งสามรูนะคะ แล้วก็ระยะห่าง วัดประมาณจุดกึ่งกลางของรูนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ สี่สิบ สี่สิบแปด มิลนะคะ โอเค วัดประมาณนี้ได้ สี่สิบแปด มิลนะคะ จากจุดนี้มาจุดนี้ เผื่อจะแปลงจะอะไรนะคะ เดี๋ยวดูให้ อยู่ที่ สี่สิบสี่ มิล แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ จุดกึ่งกลาง ประมาณ หกสิบเอ็ด มิลนะคะ แล้วก็ ขนาดนะคะ ขนาดของกระจกนะคะ ประมาณ หก นิ้วนะคะ กว้าง หก นิ้วยาวนะคะ วัดตรงประมาณกลางๆ กลางๆก็ประมาณ เจ็ด นิ้วครึ่งนะคะ โอเค นี่ค่ะ ตัวนี้เขาครอบอยู่นะคะ ครอบอยู่อย่างนี้นะคะ โอเค แล้วก็ เดี๋ยววัดยังไงก็วัดแล้วก็จุดนี้ด้วยนะคะ ประมาณ เจ็ด นิ้วครึ่งนะคะ คร่าวๆ ตรงนี้วัดยากนิดนึงค่ะ เก้า นิ้ว <coughs> โดยประมาณ เก้า นิ้วนะคะ ห้า นิ้วครึ่งค่ะ จุดนี้นะคะ มาถึงนี่นะ วัดคร่าวๆก็ประมาณนี้ค่ะ